อ่าสวัสดีทุกคนด้วยครับ มาดูเกมนี้ครับ ผมสายแบกทั้ง ทั้งเกมเลยทุกคนมา ทั้งสายชุบ สาย support มาดูจังหวะนี้ครับผม จังหวะเปิดหนึ่งหนึ่ง นี่หมุนไปหมุนมายิงหัวแตกไปนะฮะ นี่รอบนี้ผมก็ชุบความหวังหมู่บ้านนะ มาแล้วก็หารถ เข้าวงให้ทัน รอบนี้ผมชุบทั้งเกมเลยนะ จนสุดท้ายเหลือผมคนเดียวอะอะ สุดท้ายก็ชุบความหวังหมู่บ้านได้แล้ว นี่ผมก็ขี่ ขี่เข้าวงหาจุดได้เปรียบนะทุกคน โอ้ข้างหน้ามีตัวครับ นี่ผมต้องไปแจมแล้ว มาจอดรถแล้วก็เข้าไปยิงดีกว่า นี่แต่ ผมไม่เห็นได้ไงดูข้างหน้า เพื่อนไม่บอกนะไม่งั้นผมจะได้คิวเพิ่มแน่นอนเลย จังหวะนี้ สี่ สี่ตัวรวมผมด้วยนะ มา ข้างหน้ามีตัวหรือเปล่าลองส่องไปยิงดีกว่า นี่หัวแตก เอ็กซ์ เอ็ม แปด นี่ลากหัวง่ายนะ แต่มาดูจังหวะนี้สองหนึ่งว่าไงยิงขู่ไว้ก่อน มามามันโหนสลิงมาอย่างนี้ก็สวยสี่เก็บไปหนึ่ง ก็กระโดดยิงแตกไป ก็มาดูเกมนี้ว่าจะได้ที่หนึ่งไหมหลังจากเล่นมาทั้งวัน มาจังหวะเนี้ยครับ ยิงไปมั่วๆครับ ยิงขู่มันก่อน ผมไม่อยากไปใกล้มันนะ เพราะมันมีปืนคลิกโคนะทุกคน โยนมีดไปขู่มันอีก พันยาก่อนฮะ จังหวะนี้เติมยา ยิงไปอีกฮะ ยิงไปเรื่อยๆ สุดท้ายต้องปิดเกมแล้วครับ มาใกล้ขนาดนี้ มาดูกันว่าจะหัวแตกหรือเปล่า กระโดดยิง ไม่เหลือครับ ที่หนึ่งของวัน